วาครับโอนเงินทําบุญกับการไปทําบุญที่วัดด้วยตนเองอันนี้สงส์ต่างกันไหมครับไม่ต่างเลยโยมได้เหมือนกันอยู่ที่จิตของโยมอ่าเพราะว่าบุญอ่ะอ่าเป็นส่วนของจิตใจถ้าโยมมีสัทพาเกิดแล้วยมโอนทําบุญหรือไปทําบุญก็ย่อมได้อันนี้สง์เหมือนกันโยมฟังไว้นะอ่าการจะทําบุญนะเจตนา3ามอย่างต้องเกิดขึ้นเนื่องปุพพาเจตนาก็มี จิตที่ตั้งไว้ก่อนว่าเอ้ยอยากทําบุญตอนเกิดเราะเราอยากไปทําบุญเฮ้ยเนี่ยอีกเจ็ดวันนะเขามีงานบวชอ่าอีกเดือนหนึ่งเขามีสมโพธิวิหารจะดีเราอยากไปทําบุญอันนี้คือปุพพะกิจตนาคือตั้งใจไว้สองขณะให้ก็ยินดีนะเหมือนกับอ่าโยมจะทําบุญตอนเนี้ยถ้าโยมอยู่วัดใช่ไหมโยมยกประเคนโยมก็สาธุเหมือนกันอันนี้โยมอยู่หน้าโทรศัพท์โยมก็กด าสาธาุร่วมบุญสาธุเห็นหรือเปล่าขณนะนให้ก็ยิยนดีแล้วสุดท้ายอะไรรู้ไหมอภละยาเกเจตนาหลังจากให้ทานไปแล้วยมก็มีความปิติความยิยนดีอิ่มอกอิ่มใจให้ทานไปสามวันยมก็มีความสุขวันเกิดเราไปทําบุญนะโอ้โหเรามีความสุขเห็นหรือเปล่าวันเกิดเราได้ไปทานข้าวของพ่อแม่ก็เป็นบุญนะยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็เป็นทานนะยม เป็นทานบารมีที่เราเราได้ทํากับพ่อแม่อันนี้เป็นต้นก็คือสามอ่าสเดือนที่ผ่านมาเราไปยกยอดชัดเดีเราคิดถึงเราก็มีความสุขโยมอันนั่นแหละคืออัประภะาเกเจตนาหลังจากทําบุญไปแล้วสามวันห้าวันเจ็ดวันหนึ่งปีหนึ่งเดือนหรืออีกหลายหลา,หลาปีคิดถึงบุญนั้นก็มีความสุขก็บุญก็เกิดขึ้นกับเราน่โย,ยมนะดังนั้น จะทําบุญมาที่วัดหรือทําบุญออนไลน์ได้บุญเหมือนกันถ้าเราคิดถึงบุญแล้วมีความสุข